เราจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดพี่เขาสะดวกถ้าเกิดเขาเสร็จงานทันเขาก็จะมาร่วมแสดงความยินดี แต่ที่เซอร์ไพรส์คือน้องปี เราไม่ได้คิดว่าน้องปีจะมาด้วย
อา
แล้ว
อา
ตอนที่น้องปีเขาเล่นฮาร์ป
อา
เพลง Happy Birthday นี่ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะผมก็ไม่รู้มาก่อนพี่แอฟเขาก็บอกว่าเนี่ยน้องปีเขา เขาอยากเล่นให้เองเลยนะเนี่ยไม่ได้ไปบอกอะไรเลยนะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกเออขอบขอบคุณมากๆครับผมผมผมไม่เขินแล้วครับผม happy มากก็สนุกสนานครับผมปีที่แล้วเราเราเราจัดเพราะว่ามันแบบเลขสวยหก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 เนาะแต่ว่าปีนี้เรารู้สึกว่าเออปีที่แล้วมันก็สนุกดีเราก็เลยอยากจะจัดอีกแต่อาจจะสเกลเล็กลงมาหน่อยแล้วก็จำนวนคนก็อาจจะน้อยน้อยลงแต่ว่าคือพอจำนวนน้อยลงปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ควบคุมอะไรได้มากขึ้นแล้วเราก็มีประสบการณ์จากปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องเกมเรื่องอะไรเราก็จะพยายามคิดเกมใหม่ๆขึ้นมาครับผมใช่คือจริงๆก็ไม่เกมใหม่หรอกครับเราก็ไปหาตาม
อา
TikTok ตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เขาบ่นไหมบ่นไหม
ก็ก็อาอาจจะมีบ้างครับแต่ว่าเหมือนแต่แต่ส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจนะเพราะว่าเพราะว่าเขาเขา เอ่อคือเขาเข้าใจแหละเพราะว่าด้วยด้วยสถานที่ด้วยเวลาที่เราเตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันก็เลยทำให้ต้องต้องจำกัดคนด้วยครับโอ้ก็เต็มไปหมดเลยครับเรื่องเนื่องเนื่องจากว่าเกมเราเราเราเปลี่ยนใหม่จากปีที่แล้วด้วยเนาะการที่เอ่อ
อา
การที่เราได้เล่นเกมใหม่ๆกับแฟนคลับอะครับเราเราก็จะ happy ทุกครั้งครับผมแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ
อา อา
จาก guest พิเศษ
อา
คือถ้าคือถ้าพี่พี่เขาอะครับเราจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดพี่เขาสะดวกถ้าเกิดเขาเสร็จงานทันเขาก็จะมาร่วมแสดงความยินดีแต่ที่เซอร์ไพรส์คือน้องปีเราไม่ได้คิดว่าน้องปีจะมาด้วยแล้ว
อา อา
ตอนที่น้องปีเขาเล่นฮาร์ป
อา
เพลง Happy Birthday นี่ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะผมก็ไม่รู้มาก่อนแล้วแล้วทั้งสองคนก็ปิดปิดเงียบเลยไม่บอกผมก่อนเลยแล้วเหมือนกับพี่แอฟเขาก็บอกว่าเนี่ยน้องปีเขา เขาอยากเล่นให้เองเลยนะเนี่ยไม่ได้ไปบอกอะไรเลยนะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกเออขอบขอบคุณมากๆครับอ๋อจริงๆอ่ะคือเรามีอัปเดตกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพอรู้ประมาณนึงอยู่แล้วแหละว่าน้องปีเขาเริ่มเรียนฮาร์ปแล้วก็เหมือนกับว่า พี่แอฟเขาจะเล่าให้ฟังว่าครูครูสอนฮาร์ปตกใจว่าน้องปีทำไมเป็นเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมีพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆเหมือนจะไม่ใช่งานงานแรกครับแต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนกับแต่ผมเพิ่งเคยเห็นน้องปีเล่นครั้งแรกครับผม
อา อะฮะ อา
น้องปีเขาก็เขินครับเขาก็พูดแค่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง <laughs> แค่นี้แค่นี้ครับเอ่อก็จริงๆปีนี้พอมันเล็กเล็กลงเนาะเราก็เลย <coughs> เอ่อเราก็เลยไม่ได้มีเตรียมเกมให้ที่จะเล่นด้วยกันแต่เหมือนกับพี่เขาก็จะมานั่งนั่งดูเราเฉยๆครับผมคือพี่เขาบอกว่าอยากมาฟังร้องเพลง
อา อา
ครับผมเอ่อ เราก็อยากให้พี่เขาลองนะแต่ว่า <laughs> ไม่สำเร็จนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูโอกาสหน้าครับอ๋อ
ไม่มีเหรอ
มีฮึมฮึมฮามบ้างเวลาเราขับรถเขาก็จะแอบฮึมฮามออกมาแล้วเราก็ต้องทำเป็นไม่ได้ยินเพราะถ้าเกิดเราแบบ
อา เอ๊ะอาขึ้นมาเนี่ย
ปุ๊บหยุดเลยหยุดทันทีแต่ถ้าเกิดเราแบบทำเป็นไม่ได้ยินเราก็จะได้ยินเขาพี่เขาฮึมฮัมไปจนจบเพลง
อ๋อ ฟัง
โอ้บ่อยเลยยังไม่สำเร็จเลยครับผมยังไม่สำเร็จเลย
น่าจะลองขอเป็นของขวัญวันเกิดดูนะ ให้เขาร้องให้ฟัง
เออน่าสนน่าสนใจครับผมแต่ว่าไม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับปีนี้อาจจะไม่ทันแล้วแต่ว่าปลายปีเอ่อผมผมไม่แน่ใจนะว่าปีนี้จะได้จะได้ไปกินข้าวกับคุณแป้งอีกไหมแต่ว่าปีที่แล้ว
อ่ะแล้วแล้ว
พี่แอฟเขาสัญญากับผมไปแล้วว่าถ้าปีหน้ามีกินข้าวกับคุณแป้งอีกเดี๋ยวเขาจะร้อง
ร้องเพลง Happy Birthday หรอหรือว่าอะไร
ใช่ ไม่ไม่ใช่เหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นการสัญญาไปแล้วนะครับมีมีสักขีพยานครับผมอ่ามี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 ครับมีครับอย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอา
อ๋อ อ่าฮะ บอกได้ไหมนนท์ ทำไมมันเป็นความลับขนาดนั้นล่ะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับเราก็อยากเก็บเก็บไว้ ให้เรารู้คนเดียวครับผมอืม
อ่าแต่ถือว่าแบบถูกใจ
ถูกใจแน่นอน ก็ก็ธรรมชาติธรรมชาติแหละครับคือเหมือนกับว่าคือทางผมก็ไปกินข้าววันเกิดกับทางครอบครัวพี่เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ผมก็เลยเชิญเชิญพี่เขามันเป็นเหมือนกับไปไปมาๆกันมากกว่าครับไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่าก็จริงๆไม่ไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้นครับแต่ผมว่าตัวพอพอพี่เขาเป็นคนที่เอ่อเข้าเข้ากับทุกคนได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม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 ไม่เขินแล้วครับผม happy มากเลยครับเพราะว่าเราเรารู้สึกว่า แน่นอนแหละคือคนคนคนที่เรา อยากมีความสัมพันธ์ที่ที่ที่ดีด้วยแล้วเขา แล้วเขาเข้ากับครอบครัวเราได้มันเหมือนมันเป็นของขวัญที่ดีมากๆอยู่แล้วครับครับผมก็เขียวครับเขียวครับมันอาจจะยังมีอีกเรื่องอีกไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่ที่ผมยังไม่ได้ ยังยังไม่ได้ปรึกษาใคร